ครับมังกรทองครับ
ค่าย
ศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ครับ
<laughs> ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเกียรติเพชรครับ
อืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพี่แบทแมนแล้วก็เพชรดำครับ
อืมก็พวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ ยี่สิบสี่แล้ว
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสามโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
อ่าแล้วอย่างวันนี้เราเจอพลังบุญ
เจอพลังบุญครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ไม่ไม่เคยเจอ
อันนี้คือไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มวย สไตล์แข้งขวานะครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวทีแล้วกันครับ
อ่าก็ค่อยไปเรื่อยๆเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ช่องเจ็ดครับ
วันนี้วันชนะหรือแพ้
แพ้โฟกัสครับ
อืมเวทเท่าไหร่
เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
วันนี้มาต่อยร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดเวทเดิม
ยี่สิบเจ็ด ครับ
เมื่อกี้สอบน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ไปครับ
สอบน้ำหนักแล้วมาเกินหรือมาขาด
เกินจุดสามครับ
อ๋อเออสบายสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ดีขึ้นมามากครับ
อืมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดเลยปะ
พร้อมแจ้งเกิดครับ
ต้องเกิดแล้วนะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ถ้ารวมมันนอกด้วยก็หลายไฟต์ครับ
อืมหลักร้อยได้นะ
ครับ
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝาก แฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ครับแจ้งเกิดแน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนโอเคขอบใจมากน้องชายครับผม